สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธที่ 4 นะคะ ของเรื่องของการทำสบู่ค่ะ มาพบกับอาจารย์สุกัญญานะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะแนะนำหน่อยค่ะว่าบูธอาจารย์มีอะไรบ้างมีนี่คือสบู่นะคะอาจารย์
ค่ะเป็นสบู่ธรรมชาติที่ทำจากน้ำมันทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นน้ำมันที่เราหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ ฮะ
ทั่วไป เพราะว่าถ้าเราสอนแบบที่หายากๆ คนมาเรียนแล้วก็จะไม่ทำค่ะตอนนี้ก็คือแบบว่าบูธนี้
อ๋อ อืม
9 วัน 27 วิชา เป็นสบู่ 27 สูตรไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเกิดใครมาเรียนก็จะได้สบู่
นี่ค่ะ
เรียน 3 วันก็ได้สบู่ 3 สูตร เรียน 3 วันได้สบู่ 9 สูตร เพราะว่าวันละ 3 สูตรค่ะ จะไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
เรียนจบการันตีว่าทำเป็นแน่นอนภายใน 2 ชั่วโมงค่ะ
อาจารย์มีสบู่อะไรบ้างอาจารย์แนะนำเลยค่ะ
ก็ขั้น สบู่พื้นฐานเลยจะเป็นสบู่น้ำมันมะพร้าวค่ะ แล้วก็เป็นสบู่น้ำมันมะพร้าววันนี้เพิ่งสอนเสร็จไปจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อันไหน ค่ะ
ไม่เห็นจะเป็นทั้งกวนร้อนและกวนเย็นนะคะ เป็นสบู่อันนี้เป็นสบู่น้ำมันมะพร้าวจะมีฤทธิ์ในความทำการสะอาดได้มากทำความสะอาดได้เยอะแล้วก็ฟองเยอะ
ค่ะ
แต่ว่า หลักๆเลยความชุ่มชื้นจะไม่ค่อยมีเขาจะใช้เป็นสบู่ซักผ้าซะส่วนมาก หรือว่าสำหรับคนผิวมัน แต่ว่าเราจะมีวิธีทำว่าถ้าเกิดน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
100% ทำยังไงให้ใช้แล้วผิวชุ่มชื้นก็จะมีเทคนิคบอก แล้วก็จะขยับไปเรื่อยเป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันงาแล้วก็
อืม
advance ก็วันต่อๆไปก็น้ำมันหลายๆตัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นสูตรสบู่ต่างๆ พวกนี้ค่ะ ซึ่งไม่ห่วงสูตรเลยบอกสูตรที่ทำแล้วขายดีมากทำแล้วเห็นผลอย่าง ใช้รักษาสิว
นี่เหรอคะ
ค่ะ อันนี้เป็นขมิ้นน้ำผึ้งรังไหมตัวนี้ค่ะเฮ้ยรักษาสิวตัวนี้ก็ขายดีมาก
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นที่บ้าน ตัวนี้จะทำให้แบบ อาชีพนี้เราอยู่ได้ด้วยสบู่สูตรนี้เลย เราก็มาสอนด้วยเป็นสบู่สูตรลดสิวฝ้า
อืม
สิวฝ้าสิวลดลงฝ้ากระจางค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสูตรถ่านไม้ไผ่ดับกลิ่นตัว
ค่ะ
ดีท็อกผิวต่างๆค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะโอ๊ยหลายสูตรมากเลยค่ะอาจารย์ตอนแรกดูแล้วไม่เหมือนสบู่อะเหมือนขนม <chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> เหมือนขนมหลักการหลักแนวคิดเราทำเหมือนทำสบู่ให้น่ากิน เพราะว่าเราทำขนมน่ากลัว
นะคะ
<laughs> ก็จะมีแบบอันนี้เป็นรังไหมทองก็เป็นรังไหมจะเป็น2สีที่สอนทำแบบนี้
ค่ะอาจารย์
สบู่พวกนี้ทำจากน้ำมันนะคะ ไม่ใช่แบบเบสสบู่หรือกลีเซอรีนก้อนอย่างที่เข้าใจกัน ก็คือว่าสามารถที่จะ
คือเป็น ค่ะ
เดินไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเห็นน้ำมันตัวนี้หยิบจับมาทำสบู่ได้เลย เพราะเราบอกละเอียดถึง ตัวแหล่งวัตถุดิบที่ใกล้ตัวไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนไกล
ค่ะ
แล้วก็บางอย่างมีขายตามออนไลน์ค่ะ แล้วก็
ค่ะอาจารย์
สำหรับคนเริ่มต้นทำสบู่อุปกรณ์ก็ไม่ต้องลงทุนเยอะอุปกรณ์ที่มีในครัวหยิบจับมาทำได้เลยค่ะ
อืม เหรอคะอาจารย์แสดงว่าเราไม่ต้องลงทุนเรื่องอุปกรณ์
ไม่
ก็ลง
เป็นบางอย่างเท่านั้นซึ่งแบบบางทีมันมีอยู่ในครัวอยู่แล้วค่ะ
เป็นบางอย่าง
มีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ นี่ใครสนใจนะคะมาที่บูธนี้ได้เลยบูธของอาจารย์สุกัญญานะคะการทำสบู่นะคะอาจารย์มีหลากหลายสูตรนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสนใจตัวไหนเลือกแล้วเดินเข้ามาหรือว่าถ้าเผื่อว่าทำไม่เป็นเลยก็มานี่ได้เลยนะคะอาจารย์
<laughs> ค่ะแต่ว่าเต็มเร็วมากนะคะยิ่ง
อาจารย์บอกเต็มเร็วมากเพราะฉะนั้นใครสนใจรีบมาเลยนะคะ
ค่ะ เมื่อวานนี้คือไม่มีที่นั่งไม่มีที่ยืน <laughs> เต็ม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ